สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 ตุลาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งจากคุณเทพันธ์ ต้นสถิตนะครับตำบลโพไซอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ อันนี้ท่านก็อุดหนุนมาหลายเล่มแล้วนะครับ เป็น 6-7 เล่มแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากเลย อันนี้เป็นเหล็กผานไถนะครับ ท่านบอกว่าเอาไปเล่มที่แล้วมันบางไปนะครับ เล่มนี้ฟันได้เลยครับ ลุยได้เลยครับ ครับ4 มิลครับ ความกว้างจะ2 นิ้ว 4 หุนนะครับ ผมยาว 10 นิ้วตามที่ท่านสั่งครับ ด้ามยาว 5 นิ้วพอดีครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ลายแดงดำนะครับ สวยงาม คุณเทวันต้นสถิตนะครับ อันนี้ทำขึ้นจากเหล็กผานไถครับ ครับนี่ไปข้าว คมครับ คมจะประมาณนี้นะครับ ฟันต่อไม้ไผ่ให้เลยนะครับ ขาดครับ ต่อไม้ไผ่ครับ หลังจากฟันโตไม้ไผ่ครับ มาดูโคมครับ โคมยังเหมือนเดิมครับ นี่เป็นเหล็กผานไถนะครับ งานสั่งทำจากคุณเทวัน ต้นสถิตนะครับตำบลโพชัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ท่าน อุดหนุนมาหลายเล่มแล้วครับ 7-8 เล่มแล้วครับ มีฝักท่อ PVC มีเชือกรัดเข็มขัด ให้เดินป่านะครับ สวยงามครับ สินค้าพร้อมเดินทางวันนี้นะครับ ส่งท่านนะครับ คุณ เทวันต้นสถิตนะครับ ขอขอบคุณมากเลยท่านอุดหนุนมาหลายเล่มแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ